แต่ว่าหางยังบ่มีงานเนาะ
โดย
แบบขายเสื้อผ้าหรือว่าขายรองถอกรองเท้าร้านอาหารแบบนี้ก็สิเฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ด
บ่ได้ติเนาะเรื่องงานเนาะ
โดย
ขอให้มีงานเฮ็ดไว้ก่อนล้างถ้วยล้างชามก็เฮ็ดขึ้นมาเนาะ
โดย
ถ้า FC ลาวทางใดได้ยินเนาะถ้ามีงานอยู่ลาวเนาะ ก็อยากให้น้องขึ้นเฮ็ดก็คือยินดีสิติดต่อมาทางสาวาสนาหรือสาวหลาน้อยได้เนาะเพราะว่าน้องขึ้นต้องการเฮ็ดงานช่วงนี้เนาะเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดนา สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุผู้สุคนเนาะหรือว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศมาพบมาพ้อกับสาวาสนาตอนเวลาเที่ยงๆมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาหาทางน้อง นีน่าพ่อแม่พี่น้องกันเนาะสาวาสนาก็เคยมาถ่ายทำแล้วเทื่อหนึ่งเนาะเป็นอันนี้ก็เป็นเทื่อที่สองก็มาพร้อมทีมงาน3-4คนมื้อนี้เนาะก็มาประทันครบอีกอยู่เพราะว่าขึ้นดำไห้ดำหน้ายามนี้เนาะ เป็นจังใดสาวาสนาก็จะเข้าไปสอบถามอุรมทางน้องขึ้นว่าเปิดใจมากก็มีคนหักคนคุยมีคนมาโอ้มาล้มจับจองหัวใจน้องขึ้นได้แต่บ่เนาะหรือว่า มีคนมาหักมาแพงนะบอกจังใดกะว่ากันไปพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเป็นจังใดกะมาฮอดแล้วก็สิเข้าไปถามสัมภาษณ์ขึ้นเลยปะเข้าไปทักทายทางน้อง สบายดี
สบายด
น้องหลาเนาะ
ี
อันเอื้อยกับ น้องนีน่าเนาะ
โดย
เอื้อยบ่ได้มาถ่ายแต่โดนเอื้อยลืมชื่อ
นี่ก็มาเป็นครั้งที่สองเนาะ
เลย
โดนเติบที่ว่าบ่ได้มาหาทางน้อง
เลย
เป็นจังไดน้องหลาคนโอคนลมทุกมื้อนี่
บ่มี
โอ้ยคือว่าบ่มีเนาะเปิดใจมากอะ
เออ ป้าแต่บ่มีสักคนเลยบ่
บ่
มีสิดี
<laughs> เอ้าคือว่า ผู้จบผู้งามอยู่เนาะสวะ
แม่นอยู่นะคือผู้น้อยๆคืออันผู้งามอยู่เนาะ
โดย
หนุ่มๆหายไปใส่เด้นี่เนาะคือบ่มาจีบน้องนี่หน้าเฮาเนาะ หรือว่าน้องอันก็น้องก็แจกเพจแจกไลน์ไปอยู่แต่หากบ่มีคนมาขอเนาะทางเอื้อยกันเนาะ ถ้ามีน้องหลาก็ยังสิยังอยากร่วมกับเพิ่นอยู่บ่ดอกล่ะ
ลม
ร่วมเพราะว่าถ้าเพิ่น โทรมาคุยเนาะ
โดย
แบบว่าเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าอยู่บ่น้องหลาในเฮือนในซานนี่
บ่ ปีนี้บ่ได้เฮ็ด
ปีแตะเก้าน่ะเฮ็ดบ่
เฮ็ด
น้องหลาข้าวแพงแพงเลยซื้อกินบ่จังได
ซื้อ
เพราะว่าข้าวนะเอื้อยไปซื้อข้าวเจ้าเมื่อวานนี่นะโลละ25เนาะเขาเป็นเงินไทยก็โลละ50 บาท คือแพงแบบนั้นข้าวเหนียวแพงอยู่บ่น้องหล่ะ
แพง
แพงคือกันเนาะ บ่ไหวเด้อเอาเงินคำซื้อข้าวมาแต่ซ้ายบ่ได้เฮ็ดนานี่ น้องหล่ะบ่ได้ไปเฮ็ดหยังบ่ซะน้องหล่ะ
บ่
บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่บ่ได้หางานเฮ็ดบ่
หาอยู่
ยังบ่ทันมีบ่
โดย
น้องหล่ะบ่ได้คิดอยากไปทำงานอยู่ไทยบ่อยากไปอยู่บ่
แม่บ่ให้ไป
เออเพิ่นยังบ่ให้ไปเนาะ
โดย
ถ้ามีอยู่ลาวนี่ ไปเนาะ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้าน ตอนนี้อยู่กับไผตอนนี้นะ
อยู่กับแม่เฒ่า
อยู่กับแม่เฒ่าจะคนในเฮือนน่ะอยู่กันเนี่ย
สี่คน
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าน้อง
แม่น
น้องหลาก็มีน้องอยู่บ่
น้องอยู่สวรรค์พู้น
ไปอยู่กับไผสวรรค์นะ
อันนั้นอยู่กับพ่อ
อ๋ออยู่กับพ่อสวรรค์เนาะ
โดย
แต่บัดที่นี่อันน้องหลาก็บ่ได้อยากไปหาทำงานที่สวรรค์น้ำเพิ่นบ่
อยากไป
แต่ว่าหางยังบ่มีงานเนาะ
โดย
แบบขายเสื้อผ้าหรือว่า ขายรองทองรองเท้าร้านอาหารแบบนี้ก็สิเฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ด
บ่ได้ติเนาะเรื่องงานเนาะ
โดย
ขอให้มีงานเฮ็ดไว้ก่อนล้างถ้วยล้างชามก็เฮ็ดขึ้นมาเนาะ
โดย
ถ้า FC ลาวทางใดได้ยินเนาะถ้ามีงานอยู่ลาวเนาะ ก็อยากให้น้องขึ้น เฮ็ดก็คือยินดีสิติดต่อมาทาง สาวาสนาหรือสาวหลาน้อยได้เนาะเพราะว่า น้องขึ้นต้องการเฮ็ดงานช่วงนี้เนาะเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดนา ถ้าติดต่อมาทางเอื้อยถ้าเอื้อยมีงานแต่เอื้อยบอกน้องน้องหลาก็สิ ไปอยู่ว่าน้องหลาเพราะว่าเอื้อยก็ก่อนสิไปเอื้อยก็ต้องถามรายละเอียดให้ข้างแน่เนาะ
ไป
เทียบางเถื่อเอื้อยซอยได้ไปทางหนึงนะได้ออกสื่อแล้วเนาะ แต่ว่าหากต้องอยู่ลาวเท่านั้นเนาะอยู่ใกล้ๆแถวนี้
แม่น
จะได้อยู่ใกล้แม่เฒ่าแน่แม่เฒ่าบ่มาอันขี่รถมาเมื่อกี้น้องละ
แม่น
ขึ้นกับเฒ่าเติบแล้วขึ้นกับยังขี่รถได้อยู่เนาะ
โดย
แบบแน่ใดน้องหละแนวอาหารการกินแบบนี้นะไผเป็นคนหา
แม่เฒ่า
มีแต่แม่เฒ่าเนาะ
โดย
น้องหละก็เฮ็ดซอยขึ้นอยู่บ่
เฮ็ดช่วยอยู่
เฮ็ดเวียกว่านการเมืองซอยขึ้นได้อยู่นำขึ้นเนาะ
โดย
แต่เราไม่ได้ไปค้าขายหยังบ่แม่เฒ่านะน้องละ
บ่
อยู่เพื่อน บ่มีอาชีพหยังเนาะ
โดย
ปกติคนลาวเขาจะมีอาชีพชาวไร่ชาวนาแต่น้องหล่ากับบ่ได้เฮ็ดแต่ว่ามีนาอยู่บ่คือว่าบ่ได้เฮ็ดบ่
มี
แต่หากบ่มีคนพาเฮ็ด
แม่น
มีแต่มายิง ก็เลยบ่มีคนพาเฮ็ดนาก็เลยซื้อข้าวกิน ไปซื้อข้าวเมื่อวานนี่สาวละน้อย
เออ
โล 25,000ได้สาวละน้อย
ป้าคือเพลงได้อันนี้เนาะ
ข้าวเจ้าอะไรข้าวเหนียวก็จะบ่เท่าไหร่มัน้ก็จะบ่20,000คือกันบ่
โอ ข้าวเจ้า จำบ่จังว่าเพลงหั้นแล้ว
เพราะว่าเพื่อคนที่บ่มีข้าวกินเนี่ยข่อยว่าสิโอ้ยยากบ่ไหวดอกซื้อข้าวเป็นกิโลค่ะเนาะ
บ่ไหวเด้เนาะ อ่า จังไดหาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำอีกเนาะ
แม่นอยู่
ไผจะส่งเงินส่งคำมาให้น้องล่ะ
แม่กับพ่อ
อื
ส่งมาให้พอได้ซื้อ
ม
เนาะ
บ่ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำ
พ่อแม่ขึ้นก็ทำงานอยู่ลาวเด้สาวละน้อย
อื
ก็เลยเงินเดือนกับผู้ว่าสิได้ซำใดมันก็เงินเพ้อบ้านเฮาช่วงนี้เนาะ
ม โดยโดยโดย
สิ่งของก็แพง
แต่ทางน้องบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไสบ่
ยัง
อืมวางแผนว่าสิไปอยู่บ่
บ่มีงานบ่มีงาน
ไป
เออ ยังบ่ทันมีงานติ
ว่าหลังๆไอ้เด้อน้องเด้อ ถ้ามีหนุ่มๆมันมาล้มนี่อายุเท่าไหร่ก็เว้าไม่รู้น้องละอายุเท่าไหร่ขึ้นไปอะ
30 40
30 40 50หาได้บ่50
ได้อยู่
ได้อยู่คนว่าเนาะ
อืม คือทางน้องนี่ก็ยังเบิ่งหุ่นห้อยก็ยังน้อยอยู่เนาะ
น้องหน่อย แต่กามีอีทาง
เออ
FC สวัสนาอันขึ้นคอมเมนต์มาเนาะ ว่ามีทางน้องนี่คือมีแนวอย่างที่เก็บกดไว้ในใจ
โดย
น้องนี่
โดย
บ่ยิ้มบ่หัวน้องมีอย่างมีความคิดอย่างในใจเห็นปะมีน้องมีความคิดอยู่บ่ในใจ
บ่
คือว่าเป็นคนแบบนี้บ่
โดย
เออเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วเนาะ
เป็นคนที่บ่ค่อยปากหรือว่าหน้าขึ้นกับบ่ค่อยอยากยิ้มเนาะแต่ FC ขึ้นก็
โดย
เป็นเห็นแต่ว่าน้องน่ะมีความทุกข์อย่างบ่หั่นนะ
โดยโดย
สวัสนามาถามให้หายของใจในมื้อนี้ก็คือว่าน้องเพิ่นก็เป็นคนแบบนี้บ่ได้มีความคิดหยังขึ้นมาเนาะ พอบ่คิดก็คิดในนั้นลองถามเนาะ
โดย
บ่มีเงินเนาะ <laughs> หางานก็บ่ได้แม่นอยู่
ซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะ อื
บางทีน้องเพิ่นก็มีอยู่แนวคิดแต่เพิ่นก็บ่บอกเฮาเรื่องมันส่วนตัวเพิ่นเนาะ
ม โดยโดยโดย
บอกบ่ได้ <laughs>
แต่ว่าคนคุยนี่นะยังบ่มีเลยเนาะ
แม่น
บ่มี
อืม
หนุ่มๆ
เจ้าก็ดินเฟซดินได้อยู่
ຫຼິ້ນ
มื้อนี้ได้สิมีนี่เอ้ยสิลงไปแจกให้ได้มื้อนี้นะ
อืม
หนุ่มๆเห็นหนุ่มๆมีแท้บ่แดงนี่ถ้าเบิ่งรถเอ้ยปล่อยลงนี่
เออ โดย
ต้องมีคนมาขอ
ก็หวังว่าสิได้คนถึกมุกถึกใจเนาะน้องละ
นี่
โดย
อาจมื้อนี้อาจสิบ่มีเนาะมื้อต่อไปก็อาจสิมีเนาะสวัสดี
มี แม่นอยู่ หับขึ้นเด้อเอ้ยสิปล่อยอันเอ้ยสิแจกขึ้นไปเด้อหับเพชรขึ้นหับลายขึ้นเด้อ
โดย
ยันว่าโอ้ยขึ้นทักมาแต่บ่เว้ากับเพิ่นนะ
อบผิวบ่น้องละ
โดย
อ้าย่านแต่ดำบัดนี้
โอ้ฟิวข้างแน่ติ คนน้องเพิ่นเป็นคนที่หน้ากลมๆไปหน่อยคุณห้อยกับกลมไปน้ำหน้าน้ำหยังไปเลยเนาะแท้จริงเพิ่นก็ใหญ่อยู่แต่หัก
โดย
แบบคนหน้าอ่อนหั้นนะว่าง่ายๆซะอายุเพิ่นก็ถือ
โดยเอ้ยบ่บ่บ่
อายุเพิ่นก็ถือว่าใหญ่แล้วอัน18ปีบ่คือจังได18บ่ล่ะ18ปีแหละ
18 ปีแต่ว่าหุ่นหอยยังน้อยอยู่เนาะ
ก็ถือ คุณห้อยยังน้อยแต่ว่าหักทางน้องเพิ่นก็อายุหลายอยู่
อืม ก็คือ ปัจจุบันนี้คันว่ามีคนโอ้คนลมมีคนถึกมุกถึกใจนี่คันเพิ่นอยากมาเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านมาเบิ่งตัวจริงนี่ได้บ่น้องล่ะ
ได้
อืมก็คือบ่ได้คัดของเรื่องหยังเนาะ คันว่าไผที่ว่าคุยแล้วเพิ่นอยากเบิ่งตัวจริงมาเบิ่งเนาะเนาะ
มาเบิ่งได้เนาะ
อ่า
พอ
เห็นในคลิปคือน้อยคือหยังเนาะก็มาเบิ่งตัวจริงเบิ่ง
แม่นมาเบิ่งตัวจริงโลดเนาะน้องเพิ่นก็ยินดีต้อนรับอยู่แล้วเนาะ ถ้ามาบ่ถึกหรือจังไดก็มาเพราะนะทีมงานเฮาพามาเนาะ
โดย โดย
พามาเด้อเพราะว่าถ้ามาโดยตรงโดยยันน้องเพิ่นตกใจหั้นนะ
โดยจักไผบ่
แจกไข่เด้บาดนี้นี่แค่นี้เอ่ยพามาเลยมั่นใจน้องว่ะ
โดยโดย คือมื้อนี้บ่ได้สิไปทางไหนมื้อนี้
ว่าสิไปเฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกใช่น้องละ
เวียกอยู่ไสนะ
ไปอันนั้น อันนำหมู่
โอ้ไปเฮ็ดเวียกนำหมู่
ไปอยู่เลยบ่คือจังได
บ่ไปแล้วก็มา
อยู่ไสน้องล่ะ
อยู่อันสามเหลี่ยมปิ้งไก่
อ๋ออยู่ตลาดปิ้งไก่เฮ็ดงานขายของบ่น้องละ
โอ้อยู่ตลาด
ขายปิ้งไก่
โอ้ สิเป็นสาวขายปิ้งไก่แล้วบ่นี่
ถามมาเซโนบ่ได้กินปิ้งไก่คือบ่ได้มาเซโนเลยเนาะบัดนี้เนาะเซโนปิ้งไก่นี่
เออโดย
หลังในเซโนปิ้งไก่เซโนเนาะน้องละ แบบหมู่เจ้าว่าคือว่าเป็นพี่น้องกันบ่คือจังได
หมู่
เป็นหมู่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่หั้น
เพิ่นก็เลย
เป็นร้าน
โอ
เป็นฮะ
ของลาว
้เป็นร้านของเราเอง
ไปเพิ่ นก็สิจ้างเจ้าไปช่วยแบบนี้บ่
อื
น้องก็ช่วยไปเนาะพอได้อัน
ม โดยโดยโดย
เงินใช้เงินหยังดีแล้วมีหมู่อยู่มีห่านปิ้งไก่
โดย
มันมีไก่ได้เข่าขึ้นเฮ็ดบ่ทันนะเพิ่นก็จ้างน้องไปเป็นรายวันเนาะเนาะ
เพิ่นให้วันเท่าใดน้องล่ะ
บางทีก็100,000บางทีก็50
โอ
ก็ได้แต่ไก่น้อยไก่ได้เนาะ
้ เดี๋ยวแต่ว่าอ่ะมื้อหนึ่งเพิ่นขายได้ส่ำใดเนาะประมาณนี้เนาะ
แม่นอยู่ ค้าขายก็บ่แน่นอนเนาะฝนตกก็บ่ได้ขายแบบนี้เด้
อืม โดย เป็นอะไรน้องล่ะไปขายปิ้งไก่เมื่อยอยู่บ่
บ่
อื
ก็ธรรมดาเนาะ
ม
โดย
โดยลูกค้าหลายอยู่บ่แต่ละมื้อ
หลาย
โอ้
แต่ว่า
ส่วนใหญ่นี่มีอยู่บ่น้องหลาคนแบบว่า ทางคนไทยเพิ่นมานั่งกิน
มี
โอ
ส่วนใดมีแต่เท่าต่างชาติส่วนใดถามมาก็มาแถวนั้นเนาะมันใกล้โรงแรมเนาะแถวนั้นเนาะ
้ โดยโดยโดย เพิ่นก็บ่จื่อหน้าน้องแหน่บ่เนาะ <laughs> ก็เคยออกคลิป
เคยออกคลิปว่าจังไดเนาะบางทีเพิ่นก็บ่จื้อได้เห็นตัวจริงสาระน้อยมันต่างกันเด้
โดย ในคลิปกับตัวจริงเนาะ
บางทีนั่นแหละบางทีน้องอยากได้งานใหม่นี่ก็คือว่าถ้ามีงานประจำเป็นได้เรือนเลยน้องก็สิไปทำนะตอนนี้กับบ่มีกะมันเท่าทุกข์ไปก่อนเนาะล่ะเนาะ
อืม
โดย
โดยโดย พอได้ ใช้จ่ายเนาะในครอบครัวคือทางน้องก็อยู่กับไผเกาะ
แม่นอยู่
แม่เฒ่า
อยู่กับแม่เฒ่าสองคนบ่
มันก็ไม่เท่า
สี่คน
สี่คนกับไผน้องล่ะ
เอื้อยแล้วก็ ลุงแล้วก็พ่อเฒ่า
อืมอืมอืม
สี่คนหาคนทางลาว
โดยโดยโดย
หาคนทางนอก
ข้าวนี่ต้องได้ซื้อกินทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวบ่
แม่น
แต่กินข้าวยังก็ซื้อกิน้
โอ
คำซื้อเป็นมีเงินได้ก็ซื้อเป็นสอบใครอยู่เนาะ
เพราะว่า หนักเติบเนาะ โดยโดย
ซื้อเป็นปองซื้อเป็นโลนี่บ่ไหวแท้ๆเอื้อยไปซื้อว่านนี่เอื้อยอยากกินข้าวเจ้าเอื้อยไปซื้อรถบ้าแบบนี้บ่
เท่าไรอยู่บ้านหาสวัสดิ์
อยู่บ้านเขาบ่ฮู้สามารถซื้ออยู่ตลาดแรงเมื่อวานนี่นะ
อื
ว่าแพงขนาดนี้บ่คนอึดข้าวคนบ่มีข้าวนี่มันสิบ่แย่บ่วะ
ม อืม
แบบนี้แหละก็เห็นแบบนี้แหละที่ว่าเพิ่นบ่มีข้าวมีน้ำนะสาวน้อยคิดเห็นใจเพิ่นได้บัดนี้นะ
โดย
เพิ่นไปซื้อเองจังคิดเห็นใจ
โดย คันว่าบ่เงินบ่ฮอด25นี่ซื้อบ่ได้เนาะ
แม่นบ่ได้เลย
โอ
เช้าหากับเว้นส้บายลายได้สาวน้อยเข้านักเนาะโลหนึ่งก็บ่ได้เต็มถุงยางเลยน้องละอันเนาะได้เดียวหนึงคำครอบครัวใหญ่กับหุงประมาณบาทหนึ่งก็จักพอหรือบ่
โดย อื มวันนี้น้องไปซื้อมาเมื่อวานบ่
แม่น
บ่ได้เออกินได้ประมาณจักมื้อน้องละ
แม่น ซื้อแต่เช้าก็เป็นเดือน
โอ้เป็นเดือนพอได้เนาะ
แต่ว่าถ้าบ่มี ก็ซื้อเป็นโลเป็นหยังเอาแบบนี้เนาะน้องล่ะถ้าหามาได้สมมติว่าได้แสนนึงขายเป็นไก่เซอร์ขึ้นนะ
โดยโดย
ก็แบ่งซื้อซะจัก2 โลอันนี้ก็ซื้อแนวกินหรือว่าซื้อเครื่องใช้ของซอยน้องซะมาเติมเงินเนาะ
โดย
โดย
แต่น้องก็มีโทรศัพท์เรียบร้อยว่าตอนนี้
อืม
มี
มีแต่พร้อมแจกเบอร์เนาะ
โดย
ถ้าผู้ใดอยากโอ้อยากร่วมน้องหรือว่าอยาก
โดย
ทำบุญเนาะซอยครอบครัวของเพิ่นก็ซอยเดือเข้ามาได้เนาะยินดีสิเป็นสะพานหักและสะพานบุญให้ได้ทั้งสองอย่าง
โดยโดย
ซอยเรือทั้งใดก็ได้เนาะ หักแพงกัน
โดย
เป็นอย่างไรก็ขอให้เป็นกำลังใจให้น้องเด้อสู้ๆเนาะน้องหลานเนาะสู้ไปน้ำกันนี่แหละ
โดย คือแบบว่า เป็นคนที่แบบว่าบ่มักยิ้มบ่น้องละ
แม่น
เออ
เป็นคนแบบนี้เทว่าหักใจดีจะบ่ต้องละ <laughs> แต่ว่าหักใจดีแต่ว่าหักกัน
<laughs>
เป็นคนที่บ่ค่อยยิ้มบ่มีรอยยิ้ม
แม่นบ่ได้ไปจักผู้บ่าวเจ้าบ่เข้ามาหานะเนาะเพิ่นคิดว่าน้องนี่บ่ยิ้มบ่แย้มประมาณนี้บ่
แม่นอยู่ ย่านเด้ติ บ่ยิ้มน้องก็ใจดีอยู่เด้อเนาะเพราะว่า FC สาวาสนาท่วงมาแล้วก็สิบอกว่าถามน้องเพิ่นน่ะว่ามีหยังในใจบ่หั่นนะ
<laughs> โดย
เพราะว่าเพิ่นเห็นในคลิปบ่เห็นน้องยิ้มว่าซั่นว่า
โดยโดย
คือน้องน่ะมัน มีหยังความคิดหลายบ่ซั่นสิบ่าบ่มีความคิดหลายอยู่ได้สาวนาน้อยเพราะว่าพ่อแม่เพิ่นก็แยกทางกันเนาะก็อยู่ไผอยู่มันอาศัยอยู่กับแม่เฒ่าก็
โดย โดย
มันก็มีความคิดหลายอย่างบ่แหละเพราะว่า ชีวิตคนเฮามันก็บ่ได้สมบูรณ์แบบทุกอย่างเนาะ
โดยโดยโดย
คำพ่อแม่อยู่น้ำกันก็เพิ่นก็สิใครแน่อบอุ่นปรึกษาไปได้
โดย คือช่วงระหว่างแบบปิดเทอมนี่เจ้าก็หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
โดย
โดย
อืม
ปิดเทอมก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังพอได้ช่วยเหลือทางนี้ก็ดีคือกัน บัดเรียนก็เรียนไปน้องล่ะ
โดยโดยคือทางน้องเพิ่นก็มีความฝันเป็นของตัวเองอยู่เนาะน้องละ
แม่นอยู่
อืม ป้าเด้อ ทางน้องบ่ได้ไปลำไห้ลำนาอันซอยพี่น้องบ่
บ่
อื
มีบ่พี่น้องเห็นหน้านะ
ม
มี
แต่หากแบบบ่ได้ไปน้องด่าก็ไปเฮ็ดงานของเพิ่นเนาะ
อืม
ไปขายปิ้งไก่ซอยหมู่
โดยโดย
บางเทื่อก็ บางวันก็ได้50บางวันก็ได้แสนแล้วแต่เพิ่นขายได้ขายน้อย
โดยโดย
แต่มัน
คันว่าอันมีคนให้เจ้าลงไปไทยนี่ไปบ่
ไปหลิ้นไปได้
อืมคันไปดินไปเที่ยวนี่ไปได้เนาะ อ่า
นึกเทื่อบ่แน่เด้เนาะสาวน้อย
โดย
มีหนุ่มๆว่าโอ้อยากให้น้องมาเที่ยวเด้มุกดอกดหานแบบนี้เนาะ
โดย
ขึ้นกะน้องว่าไปได้แต่ว่าหากไปเที่ยวไปหยังแต่ไปเฮ็ดงานนี่น้องยังบ่ทันได้พร้อมเนาะ
โดยโดยโดย ยังคาหำคาเฮียนอยู่เนาะ
ขึ้นยังเรียนอยู่
จั่งใดสวัสดีเนาะ
ก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละบัดนี้เนาะ
โดย
ถ้าคือว่าน้องเพิ่นก็ยังโสดอยู่เปิดใจมาเป็นรอบที่สองแล้วก็ยังบ่ทันได้มีคนคุยว่าซั่นว่าเนาะถ้าผู้ใดได้ยินแล้วก็อยากทักทายเขามาหาทางน้องเพิ่นก็ทักทายมาได้เนาะ
โดย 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 โดย
โดยทางทีมงานเขาก็สิขอตัวลำลากลับบ้านสะก่อนบัดนี้ให้น้องเพิ่นได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะน้องหลานเนาะ
โดย
ขอบคุณขอบคุณทางน้องที่เสียสละเวลามาให้เอื้อยสัมภาษณ์มื้อนี้เนาะ
โดย
เป็นอย่างไรก็สู้ๆเป็นน้ำกันน้องละ โดยเอื้อยสิได้เนาะสบายดีน้องละ
โดย สบายดี
โดยสวัสนาก็มาอัปเดตทั้งน้องนีน่าเป็นที่เรียบร้อยเนาะทั้งน้องนีน่าเพิ่นก็ยังว่างหัวใจยังว่างอยู่เพิ่นเปิดใจพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็อยากมีหนุ่มๆมาคุยมาโอ้มาดมเพิ่นบ่เนาะ สาวาสนาก็ถามให้แล้วว่าทางน้องเพิ่นที่ว่าบ่ยิ้มบ่หัวเป็นน้ำสาเหตุหยังเครียดบ่จังใดเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเป็นคนแบบนี้เนาะถ้าจริงใจดีอยู่นิสัยเรียบร้อยดี แต่ว่าหางน้องต่างที่ว่าสีหน้าน้องเพิ่นบ่ยิ้มนะพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ก็สิมีอยู่ดอกเรื่องในใจแต่เรื่องส่วนตัวเพิ่นก็บ่กล้าก้าวก่ายเนาะ เป็นจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องนีน่าเนาะให้เพิ่นมีคนมาฮักมาแพงหรือว่าถ้าบ่เป็นหนุ่มๆก็เป็น คนฮักคนแพงคนหู้ จักกันเนาะถ้าอยากมาเที่ยวมาหาก็มาหาได้อยู่เซโนเพราะว่าน้องขายตลาดปิ้งไก่เนาะขายปิ้งไก่ซอยหมูมือไปมือบอแหละกับบ่แม่นงานถาวรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้ามีงานเพิ่นก็สิไปอยู่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นว่าเนาะ เป็นจังใดกะถ้าอยากมาเด่นมาเที่ยวหาน้องนีน่าก็มาได้เนาะทีมงานก็พามาได้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ทางอยากได้เบอร์อยากได้เพชรได้ไลน์ขึ้นเดี๋ยวสวัสนาก็จะเอาเมื่อแจกให้เพื่อได้คุยโอลมกันดองเบิงเพื่อเข้าใจกันก็มีพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ เป็นจังไดสวัสนาก็ขอขอบคุณขอบคุณที่ เบิ่งคลิปสวัสดแต่ต้นจนจบถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC ไว้บงนี้แหละก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ